ใครได้หนุ่มไทยไปเป็นแฟนนะ บอกเลย หนักมาก
โอ้ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อคำมาคูณเด้อหังมามีก็เก้าเด้อจ้า
สาธุ <laughs> สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ
สบายดี
มื้อนี้มีหนุ่มไทยใจดีพี่น้อง เพิ่นให้เงินมา สองพัน บาท เพื่อซื้อแตงโมบ่าวอ้ายไปแจกชาวบ้านพี่น้องเนาะแม่เนาะ
อืม
เพิ่นซื้อให้ไปแจกชาวบ้านที่แบบเพิ่นบ่มีหั้นนะพี่น้อง ให้เพิ่นได้กินแตงโมเนาะที่บ่าวอ้ายเพิ่นปลูก แตงโมนี่ก็ถือว่าแซ่บอยู่ได้พี่น้อง จากที่เราเก็บมากินเนาะ เราก็ให้เงินบ่าวอ้ายเนาะพี่น้อง ก็คือแบบมันกรอบแล้วก็มันหวาน เราก็สิแจกให้แต่คนเพิ่นที่เพิ่นบ่ค่อยมีหั้นนะพี่น้อง คนที่เพิ่นแบบบ่ค่อยได้ซื้อกินเนาะ เราก็สิเอาไปให้เพิ่นได้กิน
หลังจากที่คลิปนั้นลงไปว่าแม่หวาช้ำในขายแตงโมบ่ได้เพิ่นก็เลยซื้อแตงโมใส่แม่หวา
แม่น
บัดนี้เฮาแหละสิพากันไปเก็บกันสามคนเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นซื้อนำเราแล้วให้เราไปแจกชาวบ้านเนาะพี่น้อง แบบว่าเราไปขายมันก็บ่ค่อยได้ขายพี่น้อง ก็เข้าใจเพิ่นอยู่เนาะชาวบ้านก็คือเพิ่นต้องได้ประหยัดอยู่ประหยัดกินเพื่อครอบครัวเนาะ ก็คือแบบแตงโมน่ะเป็นของที่เพิ่น ถ้าบ่จำเป็นเพิ่นก็บ่ค่อยซื้อหั้นนะ มันเป็นของหวานของกินเล่นเนาะพี่น้อง
แตงโมก็ถือว่ายังหลายอยู่เดะมีแต่หน่วยใหญ่ๆเฮาไปเบิ่งไปชมนำกันเลย แม่เพิ่นเอาไปขายก็หลายเติบ แม่เพิ่นเอาเป๋ามาใส่เลยเดะเฮาสิมาเลือกว่าตัวใดสุกแล้วเป็นหน่วยสีดำเนาะผู้ใดรู้แหน่พี่น้อง พันธุ์นี้เพิ่นเอิ้นว่าพันธุ์หยัง
รวยลงมา พี่น้องมารวยถ่ายอยู่รถบ่ลงเลย <laughs>
ป๊าโธ่
นี่ตัวนี้นี่ได้แล้วได้นี่ตัวนี้ พี่น้องนี่ ลูกนี้แม่บ่าบอกเก็บใส่กระสอบเลย
นี่
มา
โอ้โฮเครือเพิ่นตายแล้ว
เก็บ แมน อุยตายปนกันหน่วยใหญ่หน่วยน้อย มีทั้งใหญ่ทั้งน้อยแหละ แตงโม
หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ปนกันแม่เพิ่นว่า มันบ่ค่อยสมบูรณ์เฮาสิหาเลาะเก็บเอาเนาะพี่น้อง
นี่แถวนี้ลูกเยอะมาก นี่
ป๊าแถวนี้หลายเนาะ
แก่แล้วตัวนี้ก็เพราะว่าเครือเพิ่นแก่แล้ว นี่
อืม
จั๊วะโอ้ตัวนี้ก็จั๊วะโลนี่พี่น้อง จั๊วะจั๊วะอืม
ลำบากลำหมวกเด้เนาะ
ลมพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอากาศร้อนพูดได้
ฮ้อนคัก
ร้อนมาก
เหมือนอยู่แอฟริกา
เคยไปแล้วเหรอแอฟริกาน่ะ <laughs> ลูกนี้ล่ะ ลูกนี้ก็แก่แล้วน้องน้อยนี่
โอเค
ว้าพี่น้องปิตาแซ่บพุดซ้ำนี่พอดีแซ่บ
แก่แดดคือน้องน้อยว่าหั่นแหละ
โจ๊ะโจ๊ะ
<laughs> ป้าหน่วยข้างหลังนั้นใหญ่ๆ
อืม นี่ ลูกนี้
นอนตะมุตะมิอยู่
พี่น้องโจ๊ะโจ๊ะ
อื้อหือ
เรียบร้อยตัวนี้กะ นี่ เบิ่งไปเบิ่งมาผัดยังหลายอยู่แตงโมบ่อายเนาะ ตอนนั้นคือว่าสิเบิดละ
เพิ่นเป็นมาใหม่
เป็นน้ำมัน มันหากันใหญ่ติเนาะ โจ๊ะโจ๊ะพี่น้องตัวนี้กะ นี่
ว้าวหมากพอดีงาม
เนาะพอดีเลยแจกคนละหน่วยคนละหน่วย
แม่นละ ตัวนี้ก็คือเครือกำลังสิเป็นเนาะ ส่ำนี้แหละเพิ่นเอาไปนึ่งกินกับแจ่วพี่น้องหวานเจี๊ยบ นี่เครือนี่กำลังเป็น ถ้าฝนตกห้วยจักหน่อยนี่โอ้ย หวานเจี๊ยบ <laughs> เอาแม่เพิ่นอยู่ไสแล้วเบิ่งก่อน โอ้ยอยู่พุ้น
นี่ลูกนี้ก็แก่แล้วนะ
แตงโมน่ะแก่แล้ว
แก่แล้วมี
แตงโมน่ะแก่แล้วแต่เฮายังหนุ่มอยู่
เดี๋ยวอ้อๆอยู่
เอาใจเบิ่งหมักโมเพิ่นนอนตะมุตะมิอยู่พี่น้องนี่ นอนอาบแดด นี่ ขี้ง้อตอนขนไปใส่รถเนาะพี่น้องมันหนัก
มี มีใครสนใจมาแบกแตงโมช่วยสาวลาวไหม นี่ลูกนี้ก็ได้แล้วเขาเบิ่งจากเครือเพิ่นนี่พี่น้องเครือตัวนี้นี่ มันแก่แล้วนี่ แล้วก็เบิ่งขวัญเพิ่นนำนี่เรียบร้อยตัวนี้เซ็ตน้องโตเกียว
จั๊ว
อืม หวานฉ่ำขนาดเลยได้พี่น้องแตงโมนี่ นี่ก็ได้แล้วอันนี้นี่
เครือเดียวกัน
ตัวคือสีอ่อนอยู่บ่เอา
อืม
นี่นี่ อ่าอะไรมาเจาะเนี่ย
อืม งัว
งัวเนาะเอาเลยตัวนี้
อืม อือหือ
ตัวนี้ก็ได้แล้วลูกนี้ ป้ายาวขนาดเลยลูกนี้พี่น้องนี่ ได้แล้วตัวนี้ก็ เรียบร้อย
ผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับผมมาห คนย้ำนะครับ
พี่น้องมารวย มารวยมากินแตงโมเหรอลูกหืมื้อเช้านี้เพิ่นก็มาเอาแตงโมกับเบาอายพี่น้องมารวย ตั้งแต่เช้าเลย เก็บแล้วก็น้องน้อยเพิ่นเอาไปใส่รถเนาะพี่น้องซาเล้ง
สวัสดี
คุณรวย กินแตงโมไหมลูก เดี๋ยวจะให้น้องหมาเขากินนำเนาะพี่น้อง
ท้ายคลิปจะกิน
<laughs> อันนี้คือน้องโตเกียวเก็บไว้ให้น้องน้อยมาใส่กระสอบเนาะ แม่หวาเพิ่นก็เลือกเก็บอยู่พุ่นเลยพี่น้อง
นักขนาด
นักเนาะแตงโมน่ะ ขายเป็นกิโลได้ดีขนาดเลย
อาชีพ
มารวยไปใส่กระไปนำพี่น้องมื้อเช้านี้มาเก็บกระบอกอายบอกอายบ่ให้เพิ่นกิน เนาะกินตอนแรกก็ได้ลูกเดี๋ยวแม่จะป้อนนะลูกไปเก็บแตงโมด้วยกันไว้ให้กำลังใจคุณโหน่งหน่อย เร็วๆ
อาชีพนี่นะ ขอเป็นคนปลูก แต่ไม่อยากเป็นคนขน
มันหนักเนาะ
มันหนัก
แตงโมนี่มีน้ำหนักหลายพี่น้องเลยก่อมันนะ หนักมาก
ไปก่อนนะ
อันนี้แฟนมารวยนี่พี่น้องขาวๆนี่ลงอาบน้ำซะเอง คุณแม่คุณแม่หวาอยู่ทางนู้น คุณรวยช่วยงานเก่งมากพี่น้องเบิ่งนี้ เก็บแตงโมช่วยกันลูก อันนี้คือเครือเพิ่นตายเบิดแล้วพี่น้อง ก็คือเพิ่นแก่เบิดแล้วเนาะนี่ แดงมากแตงโมเราเบิ่งเอาออกสมองนี่พี่น้องเลย สายหัดคอ เอา เอาออกไม่ได้ แก้หมวกก่อนพี่น้องเลย คือแบบว่าเพิ่นขายหลายเนาะเฮาจนบ่ฮู้ว่าสิไปขายอยู่ไสแตงโมเฮานะพี่น้อง แม่เพิ่นก็เอาไปเลาะขายให้บ่าวอ้ายเด้ ตามโรงเรียนตามหยังก็ บ่ค่อยได้ขาย เก็บเลย โอ้ย เอาลูก เอาแบก <laughs> เอาลูก เอาด้วยเล็กๆนี่ลูก ไปกิน หืม
นี่มาภาคนี้ เอามาซื้อแตงโมสวยเจ๊รวยเนี่ยเด้อ
คุณรวยขายแตงโมใช่ไหม
เจ๊รวย
เจ๊รวยรวยแล้วใช่ไหม เก็บใส่กระสอบก่อน เป็นตาสะอ่อนเนาะ
แตงโมเราเขียวมาก
เขียวหรือว่าดำ อยู่อัน อยู่อันนะคะนะเพิ่นปลูกหน่วยสีเขียวนะจินตลานะพี่น้อง น้องโตเกียวเพิ่นมักแตงโมจินตลาได้ หน่วยสีเขียวๆลายๆนะพี่น้อง แตงโมจินตลามาใหม่นะ <laughs> พอก่อนเนาะน้องน้อยซ้ำนี่ นักแฮงนี่เอ้า
ใครมันจะเก่งเท่าหนูน้อย
โมเฮาเก็บแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องได้ประมาณนี้เลยเนาะมีตัวหน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้องหน่วยน้อยกับปนกัน เฮาก็สิเอาไปแจกเลยบัดนี้พี่น้องเลย ไป เอ้าสตาร์ทบ่ได้ย้อนว่า มันติด ติดก้อนหิน เซ็ตบัดนี้รถคา มันสตาร์ทบ่ได้มันติดก้อนหิน <laughs> รถติดซะแล้ว อืออาย พี่น้อง บอเฮาเอาแตงโมมาให้กินให้เจนนี่มาเอาบักโม
เว้าว่าสิโตเห็นเว้ารู้ว่าสิไปซื้อน้ำไม่เท่าหวาพยันหมาเจนนี้ออกมาเลยแบบเจนนี้มาเอาบัง
พี่น้อง เร็วๆ
มาไว้มาเอาโมโม่ไว้ไว้
โมนี่ลูก
มาไว้ออกมา
เดี๋ยวมันออกมา
เบอร์เอาหน่วยใหญ่ให้เจนนี่พี่น้องเพิ่นเว้าเก่งๆน้องโตเกียวกายมากะเว้าว่าเอ้ยโตเกียวว่ะ
เอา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 ดูเอา
เฮาอยากดัดพันธุ์คือเจ้านะว่ะเอื้อหยังอันนี้ฮะเอื้อหยังนี่เอื้อหยังนี่
เอออะ เอื้อยังลูก เฮ็ดได้เอาลูกป้าก่อน
ไอ้เขียว
เอื้อเขียว
ในมือ เออมาน้ำป้าก่อนในมือเนี่ยน้ำป้านี่ให้แม่อันนั้น ให้ไอ้โน่นน่ะอ้าทุจ้าทุจ้า
เอานี่ ว่าได้ทุจ้าทุจ้าก่อน
อืมทุจ้านะแม่ลูกทุจ้า
ทุจ้าเอาแตงโมนี่เร็วๆขอบใจเด้อ
ทุจ้า ทุย่อมือเอาย่อมือเอา
ขอบใจเด้อว่าได้
ย่อมือย่อมือเอาทุยขอบใจเด้ออยากอายได้
เพิ่นอายแล้วพี่น้องอันนี้ละอันนี้เอาอุ้มเอาอุ้มเอาเอาอุ้มเอาเร็วๆ
เอานะแม่ อุ้มเอา
อุ้มเอา
ถูกจากกับลูกเป็ด
เอ้ยเดี๋ยว
ไหวบ่ ไหวบ่ เออไปบ่นี่ย่างเข้าทางหัวพี่ไปไปพี่น้อง ไหวบ่ลูกโอ้ <laughs> เพิ่นอายกล้องพี่น้องรู้จักอายอีกเนาะ นี่พี่น้องให้แม่เพิ่นเอาให้หมูเพิ่นเอาแตงโมเอาแตงโมไปกิน
อัน นี้สิซื้อไร
เอาแตงโมไปกิน
บ่สิซื้อเอา
เอฟ ซี เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นให้เอามา
หน่วยนะ
เอ๊ะก่อนบันแล้วจะ
ให้เพื่อนบ้านกิน
ผู้ดีดิบช่างหน่วยนะเพิ่นให้ค่ะ บ่
มาแล้วเข้ามาหลอกขายกัน
เฮ้ยหมู่ก็เอาหมูให้พี่น้องเอ้ยขอมุกขอบใจหลายๆโดยโอ้ดีดี
เอฟซีให้ซื้อมาแจกได้ หนุ่มไทย
อืมขอมุกขอบใจหลายๆเด้อ
ให้ซื้อมาแจกเพื่อนบ้าน ไปกันเด้อยาท่าบัดนี้
เลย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 
กินแซ่บๆเด้อ
เลยเลยเลย
<laughs>
งามเลยเนาะป้า ผักเด้
พันกับพันทอด
เอ้ยอ๋อมาเอามะม่วงไปกิน หน่วยใหญ่เลยค่ะเอาแม่ให้แล้ว เอามะม่วงไปกินเลยเหรอ
ใจ
เอาแม่ ยายเอาแตงโมไปกิน
ลงมาหักเอา
<laughs> เพิ่นนั่งลิ้นยามแลงพี่น้องเอ๋ยเบิ่งงัว
ได้หลายเท่าไหร่เฮ้ย บ่ได้เท่าไหร่
เอามาให้กินฟรี <laughs>
โอ้ยพี่
ให้ฟรีอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ขอบคุณก็ได้ขอบใจก็ได้ กินเอามาให้กิน
มาเด้อ
เพิ่นกำลังเฮ็ดกินพี่น้องเฮ็ดกินแลงนึ่งข้าว เอาไปกินซื่อๆ
ใจฮะก็ได้แล้ว
ขอบใจบ่เออลูกขอบใจขอบมุกขอบใจเด้อ
ขอบใจเอง เออ
โอ้ยเก็บไปเสร็จ อันเคยได้กินน้ำเนาะวางหันหันแดงคือ
อืม
งามอีหลีมะโม่นี่
เคยเคยมีคนมาแจกอยู่บ่แบบแจกให้กินฟรีๆบ่มีเนาะ
บ่มี
บ่ค่อยมีเลยพี่น้องคนที่มาแจกเนาะคือ
บ่มีดอก
คือเฮาเอามาแจกคนที่ถามด้วยว่าเฮาน่ะขายหน่วยเท่าใด
ขาย
แต่ว่าเฮาบ่เฮาบ่ได้ขาย
แม่ถาม
แต่เฮาบ่ได้ขายเนาะเฮามาให้กินฟรีๆพี่น้อง
ขอบมุกขอบใจให้เจ้ารับเจ้ารวยเด้อ
โดย สาธุ
เจ้าเจ้ามีเด้อเด้อ
สาธุ
ตัวนี้มันแมงลูก
โอ้ยตัวนี้ไว้ให้มารวยตัวนี้ อะ
เอาเอาตัวนี้ก่อน ใจว่าเมื่อบอกแม่ไม่ว่ามาแจกหมูมาขนม
อันนี้จ้ะ
เอา
<laughs> นกงามขนาดจำได้แน่น้องกังนี่เพิ่นออกนุ่มแล้วเพิ่นผอมแล้วเดี๋ยวนี้นี่เฮ็ดอะไรขอบใจเด้อทุกจ้า <laughs> ที่เพิ่นมักลงวัดนะพี่น้อง นี่เอาแตงโมไปแล้ว เพิ่นออกนมแล้วเพิ่นยืดห่างเนาะจ้อยเอานางโสดมากับนางโบนั่นเนี่ยนั่งอยู่ล้อรถทั้งลุ่มผูก นี่ เพิ่นย้านหยัง
ไปร่วมไป บ้านพระวัด
อออเร็วเร็ว เร็วเร็ว
ดีแม่
มาซื้อไข่ดาวมาจ้ะบ่นี่ บ่ไม่เก
ไข่จี
ไข่ดาวไข่ดาว
ซื้อไข่ดาว
ได้นี่
เอาแตงโมมาแจกให้กิน โดย
ขอบขอบขอบใจหลายๆเด้อคำมาคูณเด้อหางมีก็เก้าเด้อสาธุอยู่ดีมีแฮง
จ้า
ไปส่งให้มาแน่
จบเข้ามาเด้อ
สาธุ
ได้ลูกได้ผัวนะหมู่ได้ฮะได้เมียนะหมู่เนี่ยเด้อ อันนี้ก็ได้ผัวอีแน่
ปลูกเอง
ปลูกเอง
บ่อายปลูก
อันนั้นน่ะบ่เฮ้ย
ขายตั้งแต่เชื่อแล้ว
โอ้น่ะบ่เดินนะ
ดกดกเลย
เออนี่ก็ไปขายอีกเลยนี่อันนี้อาม่าให้บ้านมากิน
ขอบใจละลาย
ขอบใจ
โดย
เออว่าเป็นหยัง น้ำเอ้ยโตเกียวลูก
อ่ะเร็วๆทุจ้าทุจ้าเออเอา
นบ ขอบใจเด้อจ้ะลูกขอบใจหลายๆเด้อ
ไปไปนี่ย่างเข้าเพื่อน
ไปไหม
เอาลุงสอนเอาบักโม่ไปกิน โดยบักโม่ในสวนปลูกเอง อ่ะ โดย ไป ไปต่อกันวันนี้พี่น้อง เออไปพุ่นเนาะ โดยพอดีเพิ่นมาแต่เลี้ยงงัวเนาะซ้ำนี้
เอาแม่บักละ
ทุจ้า
คือจ้าทูงาม
โพดเถอะถูกงามขนาดเลยไปบัดนี้
ๆจบ เบิ่งแม่กู
<laughs> เพิ่นแล่นออกมาให้หยัง
เบิ่งโอ้ยแล่นอยากไปน้ำแม่นะ
เออ
ไปเจ้า
ขอบใจขอบใจ
ให้หมูกิน ให้อีที่จะ
ไป
ขอบใจอยู่ดีแม่
น้อยนึงแล้วไอ้ที่จ้ะน้อยๆคือดิเพิ่นอุ้มได้
ขอบใจขอบใจหลาย
เพิ่นกำลังย่างมาเอาหมากโมพี่น้อง มาเด้อมาเอาหมากโม
ไปแม่เนี่ยมาไปให้ให้เรา อย่าหลุดไหลได้บัดนี้ เอายายเอาหมูไปกิน
โอ้ยขอมกขอบใจหลายลูกเด้อเอออยู่ดีมีแฮงมาจุกคนทุกคนอะไร
อยู่ดีมีแฮง <laughs> ไป โดย
ขอบใจหลาย
มาเอาบักโม่ไปกิน ตัวใหญ่
มาเอาแม่ตะพองมาเอาหม้อไปกิน
ใส่เสื้อก่อน
บ่ใส่เสื้อกระไดยิบมาเอาโลดแล้วนุ่งแล้วนั้น
อืม
บ่บ่เอาเสื้อปกไว้นั่นเพราะว่าเห็นทั่วโลกจะนุ่งเสื้อก่อนไป
นุ่งเสื้อก่อนพี่น้องเอ้ยมันโป๊
แม่ให้ให้เราสองหมากไหม
เออได้อยู่ดอก
ให้ ให้เพื่อนสองหมากพี่น้อง เพื่อนหลายคน
ส่วนผัวเพิ่นแหล้วลงมาบ่ได้เนาะเพราะว่าเพิ่นเจ็บขาเพิ่นว่ารถล้ม
โรคประจำตัวบอกเลยว่ารถล้ม
รถล้ม รถเจือก
เจ้าเอามาให้แล้วก็กินยาเจ้าแล้ว
เออ
เอา
ขอบใจขอบใจขอบใจ
เอาไปสองหน่วยเลย
หลายคนเด้อ
สาธุ สาธุ
อ่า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 
<laughs> อยู่ดีมีแห้งเด้อเศร้าไวๆเด้อ
ผู้ให้ ผู้ให้พรอยู่เทิงพุ่น
อวยพรอยู่เทิง
ไวๆเด้อ
คนหัก อยู่หลุม โดยสาธุ
สาธุ
ไป ไปกันต่อ ยังเฮือนยายจันพี่น้อง
ไปเฮือน
เอาเอามะม่วงไปกินอยู่ดีมีแห้งเด้อ
เออสาธุ
เอา
มันเงินมา
สาธุ โดยปะ
แล้ว
เอา โดย อ้าวยังไม่ได้บอกเลยว่าจะให้กิน ยัง ยังไม่ได้บอกเลยลูก เดี๋ยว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  อย่าพึ่ง
อดใจบ่ไหว
พ่อหอมขนาดเลยเนาะกลิ่นเพื่อนนะ น้องหมาเขาอดใจบ่ไหวแล้วนะจ๊ะ อ้าว อ้าวกินเลยลูก โสนกินโชว์กล้องหน่อยลูก อืม อืม อืม
หาก็เคยเห็นหมากินแตงโม เพิ่นว่า
เอา เออ เดี๋ยวจะให้กินแบบนี้พี่น้องให้เพิ่นกัดกินเลยเด้ออ่ะกินโชว์กล้องหน่อยลูก กินโชว์หน่อยลูก กัดเลยลูก เอากัดเลย กัดเลย กัดเลย เออ พี่น้องมึงไหม กินเป็นๆได้ อ่ะโบโบโชว์หน่อยลูก โชว์หน่อย โชว์หน่อยลูก กัดเลยลูก ไม่ต้องดึงกัดกัด คือเป็นเป็นม่วง ตัวนี้คือสีแดง เร็วๆ
ไปแม่พาไปจ้ะ
ยาน
คนบอกเก่ง
กลัวคนสวยทำไม
เลยก็ว่าได้อันมุกอันลูกคนที่ถ่ายมุกอ้อทีหลัง
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
แต่ว่างามนะ
สุดจ้า
ถูกไหม
ให้บ่เพิ่นให้บ่
ใจเด้อ
ตาแดง
เย็บโม่มาก็มาแต่สุสานนะคะ
อืม อืมเพิ่นบ่สบายพี่น้อง
อืม อายุเราเอาไปขายนะบ่ ได้ปลูกเองมานี่ ขอบใจอันนั้น
พี่น้องเงินค่าแตงโม สองพัน บาทเนาะเฮาสิให้แม่หวาเลย และจังแม่หวาจังให้บ่าวอ้ายเนาะพี่น้องเอาแม่
ขอขอบคุณขอบใจมากๆเด้อปรารถนาให้ได้สมใจเด้อปรารถนาสิ่งใดให้ได้สมใจเด้อลูกเด้อให้อายุมั่นขวัญยืนเดินทาง เดินทางไปไสก็ตลอดปลอดภัยอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวย
ขอบคุณหนุ่มไทย
ซื้อหมกโมบ่อายไปขายให้เด้อ
หลายๆเด้อพี่น้องเนาะแม่เนาะ
เออ
ที่เพิ่นช่วยอุดหนุนแตงโมบ่าวอ้ายแล้วก็ไปแจกชาวบ้านให้ได้กินแบบบ่ต้องซื้อพี่น้องเพิ่นก็ดีใจหลายๆเนาะที่ผ่านมาก็บ่เคยมีไผมาแจกเพิ่นว่าเนาะแบบเราเอาไปให้เพิ่นก็ตกใจว่าหึให้ฟรีบ่หรือว่าให้ซื้อหั้นนะเพิ่นก็บ่อยากกล้ามาเอาเนาะเพิ่นก็ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าและขอขอบคุณขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องที่เพิ่นคอย support เป็นกำลังใจให้ตลอดมาเนาะพี่น้องสบายดีเด้อบ๊ายบาย